बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
สนับสนุนโดย ไทเกอร์ แอลเกิล
ครับ ยี่สิบนาฬิกากับอีกสามสิบสามนาทีครับรายการคนเปิดกรรมครับช่องหนึ่งห้าเจ็ดจาน พี เอส ไอ จี เอ็ม เอ็ม ก็หนึ่งสี่หกนะครับ จี เอ็ม เอ็ม ของ จี เอ็ม เอ็ม นะฮะช่องหนึ่งสี่หกนะครับเรียนเชิญนะครับนะครับก็ติดตามของเรารายการเราได้นะครับทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มช่องนี้นะฮะช่วงนี้ช่วงสุดท้ายของรายการเรามีเวลากันอีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ชื่อโบราณบานบุรีเราติดประเด็นไว้นะครับก็เรื่องราวของตะกร้าส้มช่วยเรียกความสมบูรณ์พูนสุขเข้าบ้านจริงหรือไม่อาจารย์หม่อมครับ
สุภาษิต เชื่อโบราณบาลีว่าตะกร้าส้มในวันนี้นะ
ครับ
จะเรียกความสุขสมบูรณ์ นะครับเข้าบ้านมาเนี่ย
ครับ
จริงหรือไม่ ในฐานะ ความเห็นของอาจารย์นะไม่ได้เป็นความเห็นที่ถูกต้องหรือผิด
ครับ
เป็นความเห็นส่วนตัวนั่นเอง
ครับ
เธอทั้งหลายฟังนะแล้วก็พิจารณาอย่าเพิ่งเชื่ออาจารย์ใช้ปัญญาของท่านพิจารณาเอง
ครับ
อาจารย์ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อนะฮะ
ถ้าหากว่า <coughs> จะเป็นเช่นนี้จริง
ครับ
นะครับทุกบ้านก็คงมีแต่ตะกร้าส้มเต็มไปหมด
ใช่
นั่นคือข้อแรกที่เหตุผลที่อาจารย์ไม่เชื่อ
ครับผม
ข้อที่สองนะครับที่อาจารย์ไม่เชื่อเพราะว่าอะไร
ครับ
ความสุขนั้นของมนุษย์นั้นเนี่ยที่จะได้มานั้นน่ะที่จะพบกับความสุขไม่ได้มาจากตะกร้า
ครับ
หากแต่ว่าต้องได้มาจากการกระทำของของมนุษย์ คนนั้นเอง
ถูกต้องครับ
นะถึงจะมีความสุข เหมือนคำหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงแสดงธรรมไว้ว่า
ครับ
พระองค์ท่านไม่เชื่อว่าโชคชะตาของมนุษย์นั้นเนี่ย จะไม่มีกรรมมาเกี่ยวข้อง
ครับ
แต่พระองค์ท่านเชื่อว่ามนุษยชาติทั้งหมดเนี่ย มีกรรมมาเกี่ยวข้อง
ครับ
นั่นหมายถึงเชื่อการกระทำของมนุษย์นั่นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นฉันใดฉันนั้น ตะกร้าส้ม ไม่ได้เป็นสิ่งที่นำความสุขเข้ามาในความเห็นของอาจารย์
ครับ
แต่หากจะเป็น ตัวท่านเองที่จะนำความสุขเข้ามาในบ้าน ได้มากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับคนที่อาศัยอยู่ในบ้านในครอบครัวนั้น
ครับ
ครับ
นะครับผมอ่ะนะครับรับสายกันต่อ ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด นะครับ ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด ในระหว่างรอสายเราลืมโฆษณาประชาสัมพันธ์เรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ บี เอส ซี คอนซอย คุณผู้ชมครับนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ของ คือ ไอ ซี ซี นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ น้ำนมถั่วเหลืองนะครับน้ำนมถั่วเหลืองผสมข้าวโพดนะครับยี่ห้อคอนซอยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ตอนนี้ยังไม่วางตลาดนะฮะนะครับแต่ว่าสามารถสั่งซื้อกันได้เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับมีแบบหวานมากหวานน้อยแบบหวานน้อยคือไม่หวานเลยก็ได้ลังหนึ่งห้าร้อยสี่สิบบาทฮะนะครับจากเดิมหกร้อยกว่าบาทหกร้อยสี่สิบแปดบาทนะฮะเหลือห้าร้อยสี่สิบนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับนะครับเพื่อสุขภาพคุณเองนะฮะนะครับรับประทานเป็นอาหารเช้ากลางวันเย็นได้หมดเลยรับประทานเป็นอาหารว่างเอาไว้รับแขกเอาไว้ดื่มในรถได้หมดฮะนะครับดีกับสุขภาพนะครับมีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่ายนะครับป้องกันอนุมูลอิสระนะครับอ่ะนะครับมาแล้วครับสายสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อไม่มีนะครับอ่ะไม่เป็นไรฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มี ศูนย์สองสองเก้าห้าสองสามเก้าแปดนะครับ ศูนย์สองสองเก้าห้าสองสามเก้าแปดนอกเหนือจากนั้นครับคุณผู้ชมครับผมย้ำกันอีกทีเรื่องราวกับบนทิศสัญจรของอาจารย์หม่อมมณฑลสายทัศน์นะครับยังว่างอยู่อีกสิบที่นั่งสำหรับการเดินทางด้วยเครื่องบิน นะครับ
ประมาณน่าจะไม่ถึงแล้วนะ
วันเสาร์ที่สิบเก้าวันเสาร์ที่สิบเก้านะยังไงขออภัยด้วยวันเสาร์ที่สิบเก้ากับวันจันทร์ที่ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด
ครับ
นะครับไปกับอาจารย์หม่อมนะครับเดินทางโดยเครื่องบินนะฮะนกแอร์
ครับ
นะครับก็ไปถึงนครพนมนะครับก็ปฏิบัติธรรมกันอะไรกันไปเที่ยวนครพนมกันแล้วก็มาที่พระธาตุพนมมาปฏิบัติธรรมกันนะครับนอกเหนือจากนั้นวันที่สองอย่างที่บอกนะฮะมีพิธีพุทธาภิเษกเอ่อโทษมีพิธีเทวาภิเษกและบวงสรวง
อืม
องค์เทวฤทธิ์นาคราชโดยอาจารย์หม่อมมณฑลสายทัศน์
ใช่ครับ
นะครับอาจารย์เองก็จะนำลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะครับอธิษฐานจิตตั้งธาตุนะครับอธิษฐานกับองค์เทวฤทธิ์นาคราช
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นแรกที่ได้เปิดโอกาสให้ลูกศิษย์เข้ามามีส่วนร่วม
ใช่เป็นรุ่นแรกเลย
ในการนั่งอธิษฐานจิต
แล้วก็ท่านจะได้รู้วิธีการ นำนำนำจิตสภาสภาวะธรรมในการอธิษฐานจิตของท่านเนี่ยมันจะได้แกร่งขึ้น
ธาตุ ครับ ครับ
ในการขอพรท่านเพราะมันเกี่ยวเรื่องของการเดินธาตุทั้งสี่ก่อนก่อนที่จะถ่ายพลังออกมาเป็นกระแสไฟฟ้าสถิตออกมาในอากาศลงสู่วัตถุนั้น
ครับ ครับ ครับ
เมื่อท่านมีการฝึกการเดินธาตุทั้งสี่ตรงนี้แล้ว
ครับ
นะเมื่อกายของท่านเป็นธาตุทั้งสี่ในขณะที่อาจารย์สอนก่อนที่จะถ่ายพลังองค์องค์เทวฤทธิ์นั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านจะได้กลับไปคือคำอธิษฐานจิตของท่านมันจะแกร่งขึ้นมันจะกล้าขึ้นกล้าแกร่งขึ้นในการในในในการอธิษฐานจิตมันก็นั่นแสดงถึงความประสบ
จิตมีกำลัง
จิตมีกำลังและจะประสบความสำเร็จในคำนั้นในคำพร
ผมเชื่อแน่ว่านี่เป็นกุศโลบายของอาจารย์หม่อม
ครับ
นะครับที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหานี้ได้รับพลังแห่งองค์เทวฤทธิ์นาคราช
ครับ
และเทวดาที่ปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมซะมากกว่าผมเชื่อแบบนั้นนะครับ
ใช่ ครับ
ความเจริญรุ่งเรืองนะครับคุณผู้ชมเป็นสิ่งที่คนทุกๆคนอยากจะมี
แน่นอน
นะครับแต่ผมเรียนเลยนะฮะก่อนที่ความเจริญรุ่งเรืองจะมาถึงคุณต้องสั่งสมและสร้างขึ้นมาเอง
ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อแน่ว่าการไปขอพรสักการะเรื่องความเจริญรุ่งเรืองเรื่องการทำมาหากินกับองค์พระธาตุพนมกับองค์เทวฤทธิ์นาคราชอาศัยบารมีเทพครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ ครับ
เราไม่ใช่มาโน้มนำให้คนมามางมงายนะฮะ
อาจารย์ถึงเรียกว่าเทวาภิเษกไม่เรียกว่าพุทธานะเทวา
ใช่เพราะฉะนั้น อาศัยบารมีเทพเนี่ยจะส่งเสริมเรื่องกิจการการค้าการงานดำเนินชีวิตเรื่องโรคภัยต่างๆที่คุณกำลังเป็นอยู่
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าบุญบารมีของเทพเทวดาที่ปกปักรักษาพระธาตุพนมบุญบารบุญบารมีขององค์เทวฤทธิ์นาคราชบุญบารมีที่อาจารย์หม่อมสะสมมาหลายภพหลายสิบชาติจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น
ครับ
เพราะเราต้องเป็นคนดี
ใช่ครับ
แล้วความดีนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเรา
ถูกต้อง
อ่ะคุณบรมอยู่ในสายจังหวัดราชบุรีคุณบรมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เสียงดังนิดนึงครับคุณบรม
ครับสวัสดีครับอาจารย์มอมสวัสดีครับ
อ่า
ครับ
อยากจะถามอะไรครับเรียนเชิญครับ
คือ อยากจะถามว่า คือผมจะควรจะอ่าทำบุญอะไรที่ถึงจะถูกกับโฉลกกับตัวเองครับ
อาจารย์อยากให้เธอฟังเสียงแล้วเนี่ยอาจารย์ให้เธอทำบุญเรื่องทานดีกว่า เรื่องทาน เรื่องทานกับการสวดมนต์สองเรื่อง ถึงจะถูกโฉลกกับเธอนะ
ครับ
ทานก็คือว่ามันเอาข้าวไปถวายพระ มันเอาอาหารไปให้อาหารปลา นะ แล้วก็มันปล่อยปลานี่คือเรื่องทานของเธอนะ แต่เรื่องของการสวดมนต์สองอย่างและชีวิตเธอจะดีขึ้นครับ
อ๋อแล้วควรจะบูชาเทพ องค์ไหนที่ถูกโฉลกครับอาจารย์
ถ้าเธอถามอาจารย์ด้วยน้ำเสียงเธอด้วยความว่าถามถึงเทพเกี่ยวกับเธอเนี่ยว่าบูชาอะไรอาจารย์แนะนำเนี่ยให้เธอบูชาเทพหมายถึงเทพนะไม่ใช่พระพระพุทธรูปหรือพระนะ คือคำว่าเทพ
ครับครับ
ให้เธอบูชาสมมุติเทพหนึ่ง พระโพธิสัตว์กวนอิม สองพ่อปิยมหาราช
สาธุ
ครับ ครับ
ชัดเจนนะคุณบรม
ครับครับ
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ครับคือทุกวันนี้ผมเป็นคนชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
แต่ทุกวันก็สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำช่วงเช้านะฮะ
เออ ดี
แต่ว่าอยากจะรู้ตัวเองเนี่ยควรจะทำบุญกับอะไรที่อะไรถึงจะถูกโฉลกเนี่ยก็ถึงได้ โทรมาถามครับ
โอเคดังทีนี้ได้ได้รับทราบแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอเคแล้วทำตามนั้นเดี๋ยวเธอจะรู้เองครับ
ครับยินดีครับคุณบรมครับ
ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีนะครับนะครับศูนย์
ครับ
สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด บูชาเทพ อาจารย์เทพกับพระเนี่ยให้ผลต่างกันไหม
คือต่างกัน
ต่างกันยังไง
คือคำว่าพระเนี่ยก็คือพระอริยะ
อือฮึผู้หลุดพ้น
อ่า ผู้หลุดพ้นแล้วนะฮะ
อ่า
แต่เทพเนี่ยก็คือสมมติเทพหรือเทพเนี่ย
แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าท่านเป็นผู้หลุดพ้นเราจะไปบูชาท่านทำไมก็ได้เมื่อท่านหลุดพ้นไปแล้ว
คือมันเป็นมันเป็น มันเป็นกำลังใจกับผู้บูชา เมื่อรู้สึกได้
ไอดอล
ไอดอลเหมือนว่าบ้านเราศรัทธาความศรัทธาเนี่ยมันเป็นก่อเกิดปาฏิหาริย์แต่สิ่งที่ท่านได้รับจากสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเทพนะ
เดี๋ยวนะในเมื่อหลุดพ้นแล้วบารมีจะช่วยคนยังอยู่ไหม เป็นอรหันต์แล้วสามารถ
ศรัทธาที่อาจารย์พูดเนี่ยคือศรัทธา
อืม
เมื่อท่านหลุดพ้นแล้วแต่เธอศรัทธาท่าน
อืม อืม
ไอ้ความศรัทธาที่ไปหาท่านเนี่ยมันจะกลับมาช่วยเหลือ เข้าใจอย่างความศรัทธาคือปาฏิหาริย์
เดี๋ยวนะการหลุดพ้นคือการเป็นอนัตตา
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะคือการว่างเปล่าเป็นพระอรหันต์อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
ถูกต้อง ใช่ใช่
เออเรากราบไหว้อย่างพระอรหันต์อย่างหลวงปู่มั่น
อ่า
อันนี้ยกตัวอย่างชัดเจนนะ
ครับผม
เราขอบารมีหลวงปู่มั่นให้ปกปักรักษาเราเนี่ย
ครับ
ความศรัทธาเท่านั้นใช่ไหมฮะที่
ความศรัทธาที่เราส่งไปให้ท่านใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
ย้อนกลับมา แล้วหลวงปู่มั่นจะรู้ไหม
รู้
รับรู้นะ
รับรู้ รับรู้ท่านก็รับรู้ว่าอ๋อรู้สึกคนนี้ศรัทธาคนนี้ศรัทธา
อืม
นั่นแหละครับ
โอเคอันนั้นคือหลุดพ้นนะ
ครับ
ที่ในโหมดเดี๋ยวแป๊บนึงนะในโหมดที่เตรียมตัวหลุดพ้นคือพระโพธิสัตว์เจ้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิม
อ่า โอเค
ที่เราเชื่อกันนะหลวงปู่ทวดและเกจิอาจารย์อีกหลายรูปที่เป็นพระโพธิสัตว์
ครับผม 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 ครับครับ
กลุ่มนี้จะแตกต่างกับกลุ่มพระอริยสงฆ์ไหม
ต่างกัน
ต่างยังไง
คือ กลุ่มเนี้ยในกลุ่มของของท่านเหล่านี้
อืม
ก็สามารถจะช่วยได้ถ้าบุญสัมพันธ์คนนั้น
อืม อืม บุญสัมพันธ์ด้วยนะต้องมีบุญสัมพันธ์นะ
นะ หนึ่งต้องมีบุญสัมพันธ์คือ
กับพระโพธิสัตว์พระองค์นั้น
กับกับพระโพธิสัตว์พระองค์นั้นสองตัวคนนั้นต้องมีบุญและทานมาระดับหนึ่งแล้ว
อืม
มาระดับหนึ่งแล้ว
อืมอืม
สามคนคนนั้นเนี่ยต้องมีพฤติกรรมในปัจจุบันเนี่ยดีมากกว่าเร็วสามข้อนี้
ถึงได้พรพระโพธิสัตว์
ถูกต้อง
อ่ะกลับมาในหมวดเทพ
ครับ
เทพเทวาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะสายสายรอสายรอแป๊บนึงเทพเทวาเทพเทวาแตกต่างกับพระโพธิสัตว์แตกต่างกับอริยสงฆ์หรือไม่
แตกต่าง
การให้พรการช่วยเหลือการ
แตกต่าง
แตกต่างอย่างไร
เทพเทวาเนี่ยจะมีอิทธิฤทธิ์ที่สามารถที่จะแสดงได้
อืมเช่นอิทธิฤทธิ์เช่นเช่นเช่นอย่างองค์จตุคามเนี่ย
เพราะ เช่น อ่าใช่ใช่หลายๆอย่างถูกต้องอาจจะมองอ่าแสดงให้เห็น
อืม อืม
อ่าเป็นแสง
อืม
อ่าหรืออ่าขอพรแล้วขอท่านแล้วเนี่ยได้อย่างนั้นเลยหรือท่านมาบอกว่าจะได้อย่างนี้เลย ในนิมิตหรือในสมาธิ
อ่ะเดี๋ยวก่อนรับสายสายสุดท้ายนะเดี๋ยวผมผมขอถามเป็นความรู้นิดนึง พระพิฆเนศเป็นพระโพธิสัตว์ในศาสนาเราใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
คือมีหลายคนคิดแบบนั้น
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่โพธิสัตว์เลย
ชัดเจนมากตรงที่ว่าไม่ใช่คือว่าพระพิฆเนศเนี่ย เป็นอยู่ในในสายของฮินดู
ฮินดู
ถูกต้องไหม
อ่ะ
ซึ่งมีมาก่อน
ศาสนาเรา
อ่าถูกต้องพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าพราหมณ์ฮินดูนึกออกไหมฮะท่านยังรู้เลยท่านยังนั่นอยู่เลย
อืม อืม
อ่ามันไม่ใช่สายสายพุทธโดยตรงไม่ใช่
แหมอยากจะหลายอีกหลายคำถามเหมือนกันนะพอดีมีสายอยู่อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดี
คุณสมจิตนะจากนครพนมอ้าวนครพนมด้วยคุณสมจิต
อืม
อาจารย์หมอ
คุณสมจิตอยู่ในสายไหมครับ
ค่ะอยู่ในสายค่ะ
โอ้เสียงเบามากเลย
ต้องเปิดเสียงหน่อย
ทีมงานช่วยเร่งโวลุ่มนิดนึงได้ไหมครับ
อ๋อไม่ได้ยิน
หลุดสายหลุดไปแล้วเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณสมจิตโทรมาใหม่แล้วกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอถามนิดนึงแล้วกันไหนๆแล้วมาเข้าโหมดนี้แล้วอาจารย์ครับผมเห็นรูปบางรูปเกี่ยวกับพระศาสดาของหลายๆศาสนานะแต่จะมีอยู่ศาสนาหนึ่งผมเห็นรูปท่านแล้วมีออร่า
ครับ ครับ
ออร่าแบบเนี้ย
ครับ
แบบพระพุทธเจ้า
รัศมีครับ
รัศมี
ครับ
แบบนั้นนี่คือ ท่านเป็นศาสดาหรือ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 ว่าเป็นพระโพธิสัตว์ของเราไหมอะไรไหม เกี่ยวกันไหม
ไม่คือต้องดูดิว่ารูปนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ พระพุทธเจ้าหรือเปล่า
อืม
เราถึงรู้ว่าเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าคือศาสนาพุทธ
อืมอืม แต่การที่มีออร่าก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นพระโพธิสัตว์
ไม่ใช่
อืม
การมีออร่าเนี่ยคือการบ่งบอกว่าอ๋ออันนั้นเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งท่านที่สำคัญเกี่ยวกับศาสนาของเขา
โอ้
เข้าใจไหมฮะ
โอ้
ซึ่งเป็นเทพเทวาเป็นผู้นำศาสนา
อืม
หรือเป็นผู้ที่เขานับถือคือพระเจ้าของเขาอย่างเงี้ยก็มีภาพวาดไม้แสดงถึงรัศมี
อืม อืมอืม อื
ครับผม
มอ่ะคุณสมคิดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะคุณสมคิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงดังนิดนึงครับคุณสมคิด
ครับ สวัสดีครับ
อ่าอยากจะสอบถามข้อธรรมะอะไรกับอาจารย์เรียนเชิญครับ
อ่าผมอยากทราบว่าเวลานั่งสมาธิแล้วมัน เวลานั่งสมาธิแล้วมันจะอ่า ตกใจอะครับ
ตกใจ
ครับ
ตกใจแบบไหนก่อนตกใจมันต้องมีมันต้องมีเหตุก่อน
คือคือนั่งนั่งแล้วมันจะ วูบวูบแบบว่า
อ๋อเขาเรียกตกภวังค์
อ๋อแล้วแล้วต้องทำยังไงแก้ไขยังไงครับ
อ๋อง่ายมาก เธอฟังนะ
ครับ
ทุกครั้งที่เธอมีอาการตกภวังค์มันเหมือนหลับและเธอมันมีสติอีกครั้งหนึ่งทำให้เธอตกใจตรงตรงช่วงนั้นการมีสติกลับคืนมา เพราะฉะนั้นแก้ไขยังไงเมื่อเธอมีสติกลับคืนมาแล้วเนี่ยก็ให้ภาวนาต่อ ให้ภาวนาต่อครับ
ครับ
แค่นั้นเองให้ดำเนินต่อเลย ครับและพยายามให้ตัวเองเนี่ยรู้ตอนที่ตกภวังค์ว่าอ๋อนี่ฉันตกภวังค์นะองค์ภาวนาหายพอมีสติก็อึ๊บขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมา ด้วยกายก็เลยตกภวังค์ครับ ให้ทำต่อ
ครับ
ครับผม
แล้วแล้ว เอ่อผมต้องบูชาอะไรบ้างครับ
ผมต้องบูชาอะไรไหม
สำหรับเธอต้องบูชาอะไรไหมเธอศรัทธาหรือว่าเธอนั่งสมาธิก็ควรจะบูชาพระพุทธเจ้า ถ้าเป็นนี่คือในสิ่งที่สมควรจะบูชาเป็นครูบาอาจารย์นะ สองเธอจะจะบูชาองค์เทพองค์ไหนก็บูชาได้ สำหรับเธอครับ
โอเค โอเค
เน้นในเรื่องของผ้าเหลืองครับ
ครับนะครับคุณสมคิด
ครับผม
อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับครับ
โอเคนะขอบคุณมากนะครับมีโอกาสคงได้คุยกันอีกนะครับ
ครับครับ
ยินดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสอบถามนิดนึงระหว่างตกภวังค์กับหลับนี่มันแตกต่างกันไหม
คล้ายกัน
แล้ว ในสภาวะจิตที่มันหลับเนี่ยจิตมันยังทำงานอยู่ไหม
ทำงาน
แล้วสภาวะที่ตกพลังเนี่ยไอ้โทษตกภวังค์เนี่ยจิตมันยังทำงานอยู่ไหม
ทำงานแต่ลอยอยู่เคว้งคว้าง
เคว้งคว้างตอนนั้นตัวสติไปอยู่ไหนสำหรับการตกภวังค์
ตกตะวันสติเนี่ยไม่มี
แล้วการหลับสติอยู่ตรงไหน
การหลับก็สติก็ไม่มี
ทำอย่างไรให้ตกภวังค์แล้วก่อนตกภวังค์แล้วมีสติทำอย่างไรให้นอนแล้วมีสติ ฝึกยังไง
ครับฝึกยังไงก็ฝึกภาวนาไปเรื่อยๆ
สมถะหรือวิปัสสนา
ก็เป็นสมถะคือการจับลมหายใจ
คือผมเป็นคนที่นอนแล้วจับลมหายใจก่อนนอนอยู่ตลอดเวลาแล้วหลับ
ครับ อืม
ไอ้ช่วงเวลาช่วงที่หลับนั่นน่ะ ผมไม่รู้ว่าจิตผมมันยังกำหนดอยู่หรือเปล่า
นั่นแหละ
เราเราจะรู้ได้ยังไง
มีสองอย่าง เราเราจะรู้ได้ไง เราจะรู้ด้วยตัวเรา
อืม
ว่าการที่เราหลับไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวแล้วก็มีสติกลับมาใหม่ คือไม่หลับยาวถึงเช้าอ่ะ
อย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าหลับลึกไหม
ไม่เรียกว่าหลับลึก การมีสตินั่นเอง นั่นคือเธอถามฉันไม่เหรอว่าจะรู้ได้ไง
อ่า
รู้ได้วิธีนี้เนี่ย
คือรู้ตัวว่ากำลังนอนอยู่
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็เปิดดู
รู้เป็นช่วงๆรู้เป็นพักๆถูกไหม
ถูกต้อง ถูกต้องครับรู้เป็นช่วง
อ๋อนั่นคือ การเรียกสติกลับคืนมาอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวตอนนั้นสติอยู่ในองค์ภาวนาหรือเปล่า
ๆ องค์ภาวนาอยู่ มีอยู่
ยังอยู่ในองค์ภาวนาเหมือนกัน
ยังอยู่ไงก็การมีสติอยู่ แต่ก็หลับยาวเลยนี่คือไม่มีสติ คือการพักผ่อน จิตมันพักพักไปแล้ว
แล้วจิตตอนนั้นมันมันรับรู้ภาวะรอบตัวไหม
จิตหลับไม่รับรู้
ถ้าจิตหลับไม่รับรู้แล้วจิตที่มันเกิดไปติดกับฝันนี่แหละอาจารย์
นั่นแหละครับ มันเป็นไปตามที่มันเพ้อฝัน ก็เรียกว่าฝันไง
ฝันมีกี่แบบ
มันมีหลายอย่าง
แล้วฝันยังไงมันมันใกล้ความจริงที่สุด
ใกล้ความจริงก็คือการรู้ว่าตัวเองฝันอยู่
<laughs> รู้ว่าตัวเองฝันอยู่ในณขณะนั้น
ในขณะนั้นว่าเนี่ยฉันฝันอยู่นะ
เฮ้ยเรากำลังฝันอยู่
ถูกต้อง
หยิกตัวเองเฮ้ยมันฝันน่ะ
แล้วไม่เราหลับเนี่ยเราฝันอยู่เนี่ยอ๋อเนี่ยฉันรู้แล้วเนี่ยตอนนี้ฉันฝันอยู่ นั่นแหละคือมีสติ นั่นแหละฝันที่เป็นจริง
แล้วในสภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วปรากฏว่าโดนผีอำ
อืม
แบบนั้นเนี่ยมันเป็นจากความเป็นจริงคือคือผีอำจริงๆหรือไม่หรือว่าจิตเป็นตัวปรุงแต่ง
มีทั้งสองอย่าง จิตอาจจะเป็นตัวปรุงแต่ง
อืม
หนึ่งอย่างสองคือเป็นจริง
อืม เราจะแยกได้อย่างไรว่าอันไหนปรุงแต่งอันไหนของจริง
แยกได้
โดยวิธี
เราต้องรู้ตัวเอง เราจะรู้ตัวเอง ไม่ใช่เราหลับอยู่เนี่ยมีอะไรมาอ่านปุ๊บ อ้าว เฮ้ยคุณมีอะไรมากด อ้าว อย่างเงี้ย นั่นคือสติจะรู้
อาจารย์มีข้อแนะนำไหมกำหนดพุทโธไหมหรือ อะไรยังไงถ้าคิดว่าตัวเองกำลังโดนผีอำของแท้ของเทียม
อ๋อ เราก็เราพูดเลยสิ แล้วหากว่าเราเรามีสติกลับมาแล้ว
อืม
เรารู้ว่าจะเป็นของแท้ของเทียมเนี่ย
อืม
เราก็เราก็เอาเลย ก็รู้อยู่แล้วเนี่ย อ๋อ เรานี่ไม่ได้ก็ตั้งสติ
อืม
เดี๋ยวก็จะมีเป็นภาพเงาดำๆมาทับ
อืม
มากด หรือเป็นรูปคนมากดเลยได้ของจริง
อืม อืม อืม
ถ้าหากว่าเราปรุงแต่งมันจะไม่มีภาพ มันอาจจะแบบอึดนึงก็จะหลุด
อืม
อืมนั่นแต่ว่าจิตเราเนี่ย มันมันมัน มันทุกข์อะ มันมีความทุกข์ มันพักผ่อนน้อย มันอะไรอย่างเงี้ย
อืมนะครับอ่ะมีสายไหมฮะศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปดวันนี้วันพระนะครับงดเปิดกรรมนะครับคุยเรื่องธรรมะเรื่องการปฏิบัติธรรมกันนะครับวันนี้ได้ความรู้หลายเรื่องเลยนะฮะเรื่องการดำเนินชีวิตนะครับเรื่องการใช้สติความพอเพียงความสมถะ นะครับโอ้วันนี้อาจารย์หม่อมแบบธรรมะในเชิงลึกๆมากๆเลยพรหมวิหารสี่วันนี้อาจารย์หม่อมพูดได้ดีมากขยายความแบบคำเข้าใจง่ายๆเลยนะครับศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปดนะครับศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด เอส เอ็ม เอส วันนี้ทีมงานไม่ได้ส่งมาให้ผมเหรอมีมาไหมศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปดผมว่ามีนะแต่น้องไม่ได้ปริ้นเข้ามา เอส เอ็ม เอส เยอะเลยคุณลีนาเหรอฮะคุณลีนาสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมคุณลีนาอยากจะสอบถามอะไรกับอาจารย์ครับ
คืออยากถามอาจารย์ว่าในชีวิตเนี่ยนะค่ะ
ถามว่าไงครับ
คืออยาก อยากถามว่าอาจารย์ว่าในชีวิตเนี่ยได้สวดมนต์มาเยอะเลยแต่ว่าไม่ไม่ได้มีความลดความโกรธความหลงลงเลย
สวดมนต์มาเยอะแต่ไม่ได้ลดความ
ครับ อ๋อ
ลดกิเลสรอบข้าง
ครับผมจะถามว่าไงฮะ
ไม่ไม่ คือว่าอยากทราบว่าทำไมสวดมนต์มาเยอะแต่ความโลภความโกรธความหลงนี่ทำไมมันไม่ลดลง
คุณลีนานี่ที่อยู่พัทยาหรืออะไรอย่างที่
อ่ะเธอฟังนะ
ที่เป็นคนต่างประเทศนะ
อ่ะเธอฟังนะ
ค่ะ
อ่าทำไมเธอสวดมนต์แล้ว จิตเธอยังยังตัดกิเลสไม่ได้ถูกปะ
ใช่ค่ะ
นั่นแสดงว่าข้อที่หนึ่งแสดงว่าจิตของเธอนะฮะมันสวดมนต์อย่างเดียวไม่ได้ เธอต้องมีการปฏิบัตินั่งกรรมฐานและสร้างทานขึ้นมาด้วย
ค่ะ
ให้กำลังจิตเธอเนี่ยนะมันมีเหตุมีผลและสามารถรู้ทันตัวเองได้ ข้อที่สองเธอมีกรรมติดตามมา
ค่ะ
นะการติดตามมาหมายความว่าเธอมีกรรมมาจากอดีตชาติ
ค่ะ
ทำให้เธอฝังรากเหง้าเรียกว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยมีความโกรธมีความเกลียดมีความโลภอยู่ ข้อที่สามเธอมีกรรมในปัจจุบันชาติ
ค่ะ
กรรมในปัจจุบันชาติตั้งแต่เด็กจนมาถึงวันนี้เธอมีความรู้หมายจำที่อาจจะทุกข์ทรมานใจมากกว่าคนอื่นในสภาพแวดล้อมเธอ
ค่ะ ค่ะ
น่านั่นแหละคือฝังใจ
ตอนนี้ตอนนี้หนูจะสวดมนต์น้อยลงแต่จะลดความโกรธความหลงลงอยู่
นะครับ อืมเพราะฉะนั้นความโกรธให้ได้น้อยลงได้ได้
ค่ะ
เธอรู้นี่ว่าเธอโกรธขึ้นปุ๊บณสถานการณ์นั้นปั๊บเธอจงหยุดนิ่งอย่าปล่อยให้จิตมันเตลิดหรือแรงขึ้น
ค่ะพยายามอยู่ค่ะ
นี่คือวิธีการปัจจุบันเลยนะคือให้รู้ทันอารมณ์ตัวเองณเวลานั้นไงว่าโลภอยากได้เงินอยากได้ทองอยากได้อย่างเงี้ยอยากพ้นจากความทุกข์โอเคมันเกิดปุ๊บปุ๊บเราอ๋อโอเคช่างมันยังไงเราก็ไปไม่ได้ยังไงเราก็ต้องตายนึกออกไหมนี่คือตัวที่จะลดเข้าใจไหมฮะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
อืม ให้ดับตั้งแต่ตรงนั้นนะครับ
ชัดเจนนะ
ค่ะ
โอเคคุณคุณลีนา
ครับ
มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะขอบคุณมาก
อ๋อโอเคนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับนะครับ คุณดีนานะครับ ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด นะครับ ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด เรายังมีเวลาอยู่ด้วยกันอีกสักประมาณ เจ็ดแปด นาที โดยประมาณอีกห้านาทีอ่าอีกสักสายหนึ่งไหวไหมนะครับ ศูนย์ สองสอง
เนี่ยก็แม่คือจะจะจะพูดธรรมะตรงนี้ว่า
เก้า ห้า สอง สาม เก้าแปด อ่าเชิญเชิญฮะเชิญเชิญ
เธอทั้งหลายและหลายคนเนี่ย ทุกวันนี้มีการเข้าใจผิดในเรื่องการทำบุญนะ
ครับ
คืองี้เข้าใจผิดยังไง และหลายคนเนี่ยคิดว่าการทำบุญนั้นเนี่ยที่เธอทำมาเนี่ยเข้าวัดกฐินผ้าป่าอะไรก็ตามที่เรียกว่าบุญเนี่ยสังสังฆทาน จะเป็นตัวที่ทำให้กรรมที่เธอมีเนี่ยกรรมกรรมที่เธอมีทั้งในอดีตชาติปัจจุบันมันลดลง มันหายไปไม่ใช่ ฟังนะ มันเป็นแค่บุญส่วนหนึ่งนะที่จะทำให้มีส่วนกรรมลดลงได้
ครับ
แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ
สองที่เธอคิดว่าการทำบุญแบบนี้เฉพาะทำกับกับที่สถานที่นะกับพระกับวัดกับกฐินพระป่า
ครับ ครับ
แต่อย่างเดียวมาตลอดเนี่ย
ครับ
จะเป็นบุญที่เยอะกว่าที่เธอทำให้กับสัตว์เดรัจฉานมนุษย์ เธอจึงเลือกที่จะทำบุญเข้าวัดมากกว่าเนี่ยไม่ใช่นะนี่อาจารย์จะพูดให้ฟัง
อ่า ชัดเจนครับ
นะชัดเจนไหมไม่ใช่นะพระพุทธเจ้าท่านตรัสออกมาชัดเจนว่าการทำบุญของมนุษย์นั้น
ครับ ครับ
เราต้องมีการทำบุญตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานมนุษย์ด้วยกันเอง
ครับ
และไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนา
ครับ
ที่ท่านแสดงมาตลอดสมัยพุทธกาล
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ถึงจะเป็นบุญที่พร้อมก็เรียกบุญที่พร้อม
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ที่อาจารย์เห็นมันเป็นแบบนี้คือการเข้าใจผิด
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าท่านไม่ได้บุญได้บุญแต่มันไม่ได้ทำให้ท่านเนี่ยจะหลุดพ้นกรรมหรือมีความเจริญได้รวดเร็ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะท่านจึงต้องพร้อมไปด้วยทานศีลภาวนาไงนี่คือข้อยกตัวอย่างสมการ
ใช่ครับ ครับ
ท่านต้องทำบุญให้กับสัตว์เดรัจฉานด้วย
ครับ
นะครับทำบุญให้กับคนด้วย
ครับ
ทำบุญให้กับสถานที่ด้วย
ครับ
นั่นแหละครับถึงจะได้บุญเยอะ
ครับ
นะครับนั่นคือความพร้อมอาจารย์ก็อยากจะฝากไว้
ครับ
ว่าบางคนโอ้ยฉันทำบุญเยอะทำทำบุญเยอะทำแต่อย่างนี้อย่างเดียวมันไม่ใช่อันนี้ฉันไม่ทำกับคนจะไม่ทำกับสัตว์จะไม่ทำเธอต้องทำให้มันพอๆกันเท่าๆกัน
ครับ ครับ
คือที่พระพุทธเจ้าตรัสมามันเป็นจริงทุกประการไง
ครับ
อาจารย์ก็เลยชี้รายละเอียดช่องตรงนี้ทุกทุกอย่างที่การทำบุญเนี่ยเป็นอย่างนี้สองการทำบุญของท่านทุกวันนี้ท่านมีความหวังตลอดเลยว่าการบริจาคทรัพย์
ครับ
การเข้าวัดจะทำให้เกิดความสุขจะทำให้กรรมของท่านหมดมันเกิดความสุขจริงในใจแต่ไม่มันไม่ได้ทำมันไม่เป็นเหตุทำให้กรรมของท่านหมดนะ
ครับ
มันไม่เป็นเหตุทำให้กรรมทำให้ความทุกข์ที่ท่านเจออยู่มันหมดไป
ใช่ครับ
มันเป็นพื้นฐาน
ครับ
แต่กรรมของท่านจะหมดไปได้จากตัวท่านเองที่ท่านคิดไม่โลภไม่อยาก ไม่มีมิจฉาทิฏฐิ
ครับ
ไม่ยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเอง
ครับ
และท่านก็ไปทำบุญเจริญกรรมฐานและอโหสิกรรมในคำอธิษฐานนั้นว่ามีกรรมกับเรื่องเงินทองสุขภาพกับใครทำร้ายนายนี้นายจันหอมนายนายพุ่มนายนายส้มนายส้มดำนายบัวจันทร์ในอดีตชาติในชาตินี้กับนายสิงห์ นางแมมอย่างนี้หรือในในสมบูรณ์ในสมชาย
ครับ
และกรรมนั้นมันจะเบาบาง
ครับ
นั่นคือมันต้องเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าโอเคท่านปฏิบัติมาอย่างนานนักสิบปีแล้ว
ครับ
นะจะทำให้กรรมท่านหมดก็ไม่ใช่อาจารย์พูดชัดเจนนะ
ครับ ครับ
มันเป็นอย่างนี้อยากจะฝากพวกเธอไว้
ครับนะครับ
ครับ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลอาจารย์หม่อมกำลังจะบอกว่าทำบุญให้เป็น
ใช่
ทำบุญให้ฉลาด แล้วก็ต้องเข้าใจบุญด้วย
เข้าใจวิธีการทำบุญ
ครับ อย่าไปหลง
เข้าใจในการทำบุญใช่
การทำบุญจริงๆก็คือการลดความตระหนี่
ถูกต้อง
ความขี้เหนียวอ่ะ
บางคนทำมายังไม่มียังไม่ลดเลย
ขี้เหนียวบุญ
ครับ
อยากได้บุญต่อ
ครับ
ลงทุนยี่สิบบาทขอร้อยล้าน มันก็เป็นไปไม่ได้
มันทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก
เป็นไปไม่ได้นะฮะนะครับ ก็เหลือเวลาอีกสักประมาณนาทีกว่าๆกับสองนาที อาจารย์ครับรบกวนให้ธรรมะก่อนจากกันวันนี้เพื่อที่จะเจอกันสัปดาห์หน้า
ทุกอย่างในจักรวาลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์เนี่ยล้วนแต่อยากมาจุติมาเกิดในโลกใบนี้กันทั้งนั้นทั้งจิตวิญญาณ ซึ่งก่อเกิดโลกใบนี้ได้ ก็มาจากความรักความอบอุ่น ความสามัคคี ความมีน้ำใจ เพราะฉะนั้นในการเกิดนั้นที่เกิดมาจุติแล้วไม่สามารถที่จะหนีไปได้ก็ต้องดำรงชีวิตการเกิดต่อไปนั้นเนี่ย ขอให้ท่านเนี่ย ทั้งหลายหรือเธอทั้งหลายเนี่ยจงรู้ไว้เถิดว่า ตราบใดเมื่อมีการเกิด ตราบนั้นก็มีการตาย ตราบใดที่มีมีสังคมเป็นหมู่เรา ที่มีที่มาที่ไปมีการเข้ามาย่อมมีการจากไป
ครับ
ย่อมมีการดับสูญสลายอาจารย์กำลังพูดถึงคำว่าไตรลักษณ์
ใช่ครับ
ตราบใดที่มีความคิดที่โลภที่อยากได้อยากมีไม่ว่าจะเป็นความคิดที่โลภอยากได้อยากมีในทางที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ตาม
ครับ
ตราบนั้นความทุกข์ก็ต้องมีมาตาม
ครับ
ความพึงพอใจ ความไม่พึงพอใจย่อมมาเกิดขึ้น มันย่อมมีการจากไปและสูญเสียหรือไม่ได้มา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้อาจารย์จะฝากไว้ว่า อย่าไปยึดมั่นถือมั่น
ครับ
กับสิ่งเหล่านี้เลย
ครับ
แต่ให้ยึดมั่นถือมั่น ในการดู ในความคิดของตัวเองดูในคำพูดของตัวเอง ดูในการกระทำของตัวเองว่า เป็นการคิดพูดทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวต่อสาธารณชนต่อสังคม
ครับ
และประเทศชาติ
ครับ
นั่นแหละคือสิ่งที่อาจารย์อยากจะฝากไว้
ครับ
ในวันนี้
ครับ
ครับ
ครับผมนะครับขอบคุณท่านอาจารย์หม่อมมณฑลสายทัศน์นะครับที่ได้มาให้ความรู้เรื่องราวเยอะแยะมากมาย
ครับผม
ขอบคุณผู้อุปถัมภ์รายการครับ บี เอส ซี Cosmetology แฟชั่นขนตาปลอม บี เอส ซี by ปนัดดา น้ำดื่มน้ำแร่ใหม่เจริญปุระสัปดาห์หน้าเจอกันครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกสาย ขอบคุณสายตาทุกผู้สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।